ยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่วนแรกของ Sentence Structure กันเลยค่ะ ส่วนแรกของ Sentence Structure นะคะ ก็จะประกอบด้วยส่วนประกอบหลักๆ สอง ส่วนค่ะ ส่วนแรกเรียกว่า sentence ส่วนที่สองเรียกว่า clause ทั้งสองส่วนนี้มีส่วนประกอบเหมือนกันคือจะต้องเป็น subject แล้วก็เป็น verb แท้ค่ะ หรือตามสูตรย่อๆนะคะคือ S บวก V ค่ะ Sentence เราจะนับกันตั้งแต่ capital letter จากต้นประโยคนะคะ จนถึงจุด Sentence มีส่วนประกอบเหมือนกันกับ clause เลยค่ะ ยกตัวอย่างประโยคนี้กันนะคะ A cat stands at the front door. เราจะนับว่าเป็น sentence ก็ต่อเมื่อมันมี capital letter เกิดขึ้นต้นประโยค แล้วก็ลงท้ายด้วยจุดค่ะ อย่างเงี้ยเรียกว่าเป็นหนึ่ง sentence เรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนที่สองนะคะ คือส่วนของ clause หนึ่ง clause นะคะจะต้องมีหนึ่ง subject แล้วก็หนึ่ง verb แท้ค่ะหนึ่ง clause เนี่ยเป็นหนึ่ง sentence ก็ได้ หรือว่าจะมีหลายๆ clause ในหนึ่ง sentence ก็ได้นะคะ เวลาที่เราจะดูเนี่ย เราจะดูแค่ว่ามันมี subject แล้วก็ verb หรือเปล่า ถ้ามีหนึ่งคู่ก็เรียกว่าหนึ่ง clause ค่ะ มีสองคู่ก็เรียกว่าสอง clause เป็นต้นนะคะ ดังนั้นส่วนประกอบหลักๆของทั้ง clause ทั้ง sentence นะคะ ก็ที่เรียกว่า main feature เนี่ยค่ะ ก็คือจะต้องมีหนึ่ง subject แล้วก็หนึ่ง verb แท้ค่ะ หัวข้อที่สองนะคะ คุณสมบัติของ subject คุณสมบัติของ subject เนี่ยมีง่ายๆด้วยกันสามข้อเท่านั้นเองค่ะ ข้อหนึ่งคือมันต้องเป็น noun ค่ะ สอง ต้องเป็น noun phrase noun phrase เนี่ยก็คือนามวลีนั่นเองนะคะ หรือข้อสามต้องเทียบเท่าคำนามค่ะ ถึงจะเป็น subject ได้ Example นะคะของคำนามประเภทต่างๆนะคะ คำนามนี้อาจจะเป็นคนก็ได้พวกสาขาอาชีพต่างๆนะคะ หรือว่าสิ่งแวดล้อมก็ยังได้เหมือนกัน หรือไม่ก็พวกนามธรรมค่ะ ส่วนที่เป็นสาขาอาชีพตัวแรกนะคะ lawyer แปลว่านักกฎหมายค่ะ accountant ก็คือพวกนักบัญชี engineer คือวิศวกรต่างๆนะคะ ตัวอย่างที่เป็นของกลุ่มสิ่งแวดล้อมที่เป็นคำนามเหมือนกัน ตัวแรก trees ต้นไม้ต่างๆนะคะ house หรือว่าบ้าน environment หรือว่าสิ่งแวดล้อมค่ะ ตัวอย่างประเภทคำนามที่เป็นนามธรรมนะคะ ก็อย่างเช่น creativity ความคิดสร้างสรรค์ factor ปัจจัย หรือว่า abundance ที่แปลว่าความอุดมสมบูรณ์ ความหลากหลายค่ะ noun phrase นะคะ หรือว่านามวลี เอาให้ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือคำนามที่มันยาวๆนั่นเองค่ะ เช่นคำว่า big house นะคะ ที่แปลว่าบ้านหลังใหญ่ red bricks ที่แปลว่าก้อนอิฐสีแดง หรือ polite lawyer นะคะ ที่แปลว่าทนายความผู้สุภาพค่ะ ตัวที่เทียบเท่าคำนามนะคะ มีมากมายหลากหลายตัวเลยค่ะ แต่ตัวที่พี่เชอรี่จะยกตัวอย่างนะวันนี้นะคะ ก็คือ gerund ประเภทต่างๆ ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ คือตัวที่เขาเรียกว่าเทียบเท่าคำนามค่ะ gerund คืออะไรคะ gerund ก็คือ verb ing ประเภทต่างๆ นั่นเองนะคะ มีคำว่า running นะคะ ที่แปลว่าการวิ่งนะคะ talking ที่แปลว่าการพูด learning แปลว่าการเรียนนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้าย creating แปลว่าการสร้างค่ะ แล้วก็ยังมีประเภทอื่นๆนะคะ เอาไว้ต่อกันบทหลังละกัน ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้เรียนรู้เรื่อง subject กันไปแล้วกับคุณสมบัติของ subject ต่อจากนี้ไปนะคะ เราจะเข้าสู่บทเรียนบทต่อไปที่ว่าด้วยเรื่องของ verb ค่ะ เชิญชมได้เลยค่ะ ค่ะ เข้าเรื่องที่ สาม กันแล้วนะคะ คุณสมบัติของ verb แท้เนี่ย ถ้าไม่ผันตามประธานนะคะ เราก็จะต้องมาผันตาม tense กันค่ะ Verb แท้นะคะที่ผันตามประธานเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเป็น verb ทั่วไปใน present simple tense นะคะ หรือว่า tense ปัจจุบัน ถ้าประธานเป็น singular หรือว่าเอกพจน์นะคะในภาษาไทย กริยาเนี่ยจะต้องเติม s หรือไม่ก็ es เท่านั้นค่ะ ส่วนของ example นะคะ อย่างเช่น verb run ถ้าประธานเป็น singular เช่น he runs she runs David runs the dog runs นะคะ เราเติม s กันให้หมด ถ้าประธานเป็น plural verb เหมือนเดิมค่ะ ไม่มีการเติม s หรืออะไรทั้งสิ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ verb ที่ผันทั้งตามประธานแล้วก็ผันตาม tense เนี่ย พี่เชอรี่ได้รวบรวม verb ที่ใช้กันบ่อยๆ มาให้นะคะ ก็คือ verb be verb have แล้วก็ verb do ค่ะ verb be เนี่ยไม่ต้องงงนะคะ มันคือ verb to be นั่นแหละค่ะ ที่เขาเรียกว่า is am are นั่นแหละ ว่าแล้วก็ไปดูตัวอย่างตารางกันเลย Verb be นะคะ verb have แล้วก็ verb do ใน present simple tense นะคะ ดูตามตารางกันนะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันตามแนวนอนก่อนนะ แถวแรกจะมี I you we they he she it นะคะ แล้วก็ verb be ก็คือ is am are เนี่ยนะ เวลาที่เราผันตามประธานนะคะ เราก็จะผันจากซ้ายไปขวานะคะ I ผันเป็น am you ผันเป็น are we ก็ใช้กับ are เหมือนกัน they are he is she is it is นะคะ ถ้าเป็น verb have ที่แปลว่ามีนะคะ ก็จะผันเป็น I have you have we have they have he has she has it has นะคะ แล้วถ้าเป็น do นะคะ ถ้าเป็น do ก็จะเป็น I do you do we do they do he does she does it does เป็นยังไงกันบ้างคะ ผัน verb กันเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว ตอนนี้พี่เชอรี่ก็จะนำน้องๆ ไปผัน past simple tense กันบ้างนะคะ ยังเป็นสาม verb เหมือนเดิม พร้อมแล้วก็ลุยเลย ตอนนี้นะคะ ก็จะมาผัน verb be verb have แล้วก็ verb do ใน past simple tense นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยพี่เชอรี่จะขอบอกว่า verb have กับ verb do จะผันแค่ตาม tense นะคะ ส่วน verb be เนี่ยเป็น verb พิเศษ เพราะว่าจะเปลี่ยนแปลงตามประธานนะคะ เปลี่ยนแปลงตามประธานแทบจะทุกตัวเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงตาม tense ด้วย ในขณะที่ verb สองตัวที่เหลือค่ะ คือ verb have กับ verb do เนี่ย ผันตาม tense อย่างเดียวนะคะ มาลุยกันเลยดีกว่านะ I was you were we were they were he was she was it was ถ้าเป็น verb have I had you had we had they had he had she had it had นะคะ เหมือนกันหมดเลย verb do กันบ้าง I did you did we did they did he did she did it did โอ้โห เยี่ยมมาก ๆ เลยค่ะทุกคน ตอนนี้น้อง ๆ ก็คงจะได้รู้แล้วนะคะ ว่าการจะดู subject verb agreement เนี่ย ไม่ใช่เรื่องยากเลย เราจะมองแค่ว่า subject นั้นเป็นคำนามหรือว่าเทียบเท่าคำนามหรือเปล่า ส่วน verb เนี่ย ถ้าไม่ผันตามประธานก็ผันตาม tense นะคะ คลิปถัดไปพี่เชอรี่จะอธิบายตัวอย่างเพิ่มนะคะ เกี่ยวกับการ attack โจทย์ทำนองนี้นะคะ แล้วก็ขอให้น้องเนี่ยค่ะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ คลิปนี้ขอพลีลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บาย